โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ใช้บัญชี Gmail มาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ นายตึงหนืดอยากให้เข้ามาเช็คครับว่าบัญชี Gmail ของเพื่อนๆเนี่ยเคยผูกกับแอปพลิเคชันไหนไว้บ้างนะครับ เพราะว่าทุกแอปพลิเคชันที่เราอนุญาตให้เข้าถึงบัญชี Gmail ของเราเนี่ยมันสามารถเข้าถึงข้อมูลของบัญชี Gmail ของเราได้นั่นเองนะครับ และถ้าเช็คแล้วพบว่ามีแอปพลิเคชันไหนที่ดูเป็นอันตราย หรือว่าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนั้นแล้วนะครับ นายตึงหนืดอยากให้เข้ามาลบสิทธิ์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ และแอปพลิเคชันที่เราจะใช้ในการเข้าไปเช็คว่าบัญชี Gmail ของเราเคยผูกสิทธิ์ไว้กับแอปพลิเคชันไหนบ้างก็คือแอปพลิเคชัน Gmail นั่นเองนะครับ ซึ่งมีในมือถือระบบ Android ทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ พอเราเจอตัวแอป Gmail แล้วนะครับ ให้เรากดเปิดเข้าใช้งานเลยครับ พอเราเข้ามาในแอป Gmail แล้วนะครับ จากนั้นให้เราไปที่โปรไฟล์บัญชีของเราที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดเข้าไปที่ปุ่มจัดการบัญชี Google นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆเพิ่งเคยใช้งานครั้งแรกเนี่ย มันจะเข้ามาสู่หน้ายินดีต้อนรับนั่นเองนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเริ่มต้นใช้งานได้เลย จากนั้นพอเรากดเริ่มต้นใช้งานเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ นั่นก็คือหน้าหลักของการจัดการบัญชี Google นั่นเองนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนแถบหัวข้อที่อยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอเมนูความปลอดภัยตัวนี้นี่เองนะครับ พอเจอแล้วให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอเราเข้ามาที่เมนูความปลอดภัยแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างครับ หาหัวข้อแอปของบุคคลที่สามที่มีสิทธิ์เข้าถึงบัญชีนะครับ พอเราเจอแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มจัดการสิทธิ์เข้าถึงของแอปบุคคลที่สามนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลย พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นทั้งหมดเลยครับว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่มีสิทธิ์เข้าถึงบัญชี Gmail ของเรานะครับ อย่างในเครื่องนี้ของผมเนี่ยก็จะเห็นว่ามีหลายแอปพลิเคชันเลยนั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆพบว่ามีชื่อแอปบางแอปที่เรารู้สึกแปลกๆ หรือว่าเราไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนั้นแล้วนะครับ ให้เราทำการกดลบที่แอปพลิเคชันนั้นครับ ผมยกตัวอย่างแอปพลิเคชัน Backup ตัวนี้นะครับ เราก็กดเลือกเข้าไปเลย พอกดเลือกที่ตัวแอปเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นปุ่มนำสิทธิ์เข้าถึงออกนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยครับ จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรายืนยันอีกครั้งที่ปุ่มตกลงครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แอปพลิเคชันนั้นเนี่ยก็จะถูกลบในสิทธิ์เข้าถึงบัญชี Gmail ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกลบได้ทุกแอปพลิเคชันที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆนะครับ กดเลือกที่ชื่อแอป แล้วกดที่ปุ่มนำสิทธิ์เข้าถึงออก แล้วกดตกลงแบบนี้ครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการป้องกันบัญชี Gmail ของเรานะครับ ในกรณีที่อาจจะมีแอปพลิเคชันบางแอปนะครับ แอบขโมยข้อมูลบัญชี Gmail ของเรานั่นเองนะครับ นายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ฝากเพื่อนๆให้กำลังใจนายตึ๋งหนืดด้วยการกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ